หน่วยน้อยๆอยู่แต่ว่าเนื้อหลาย
แม่น
อุ้ย
มีรายได้เดือนหนึ่งก็วางหมื่น หมื่นต้นๆนี่แหละครับ ครับพอได้อยู่ได้กินนะครับ
ครับ รายได้นี่บ่หลุดหมื่น
ครับ
<laughs> โอ้ย
แต่ว่าลงทุนที่แรกมันก็ลงทุนหลายแน่ทน
หลายปานใดครับพ่อเอา
ก็ต้นพันธุ์นี่ก็ เป็นหมื่นนะครับ
ครับ
ต้นละ100นี่ก็เป็นหมื่นแหละครับ100ต้น
ต้นละ100 100ต้นก็หมื่นบาท
หมื่นบาทครับ
ปลูกมา4 ปี
ครับ
ได้เงินหมื่นขึ้นไปบัดนี้พ่อ
ก็ได้แล้วล่ะครับ <laughs> ขายทีเดียวก็ได้แล้วล่ะครับ
<laughs> ขายเทื่อเดียวก็ได้แล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้นำพาพี่น้องเข้ามาชม คันนาทองคำของแท้ครับพี่น้องครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนคันนามีมะพร้าวดกเต็มต้นครับผม พิกัดแปลงนี้อยู่บ้านม่วงครับตำบลนาซวงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นแปลงของคุณพ่อลีหรือว่าคุณพ่อสุธีบัวสอนนี่ครับเจ้าของแปลงสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้บักพร้าวดกแห้งนะพ่อเนาะ
ครับ
สุดยอดคันนาทองคำ บักพร้าวปลูกมาจากปีแล้วล่ะครับพ่อนี่
ปลูกมา4 ปีแล้วครับ
บักพร้าว4 ปี
ครับ
พันธุ์หยังครับพ่อ
พันธุ์บ้านแพ้วครับ
บักพร้าวน้ำหอมเตี้ยเพชรบ้านแพ้ว
ครับ
ปลูกมาได้4 ปีแล้วครับพี่น้องครับอันนี้เป็นคันนาเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ในหน้าก็เลี้ยงปลาครับพี่น้อง เฮ็ดเทิงเขา ปลูกเทิงบักพร้าว บัดนี้คันแท่หน้านี่กว้างจักเมตรครับพ่อ
แท่หน้าก็กว้างอยู่ ประมาณ6 เมตรนี่นะครับ
ครับ คันแทนากว้าง6 เมตร ปลูกบักพร้าวระยะห่างต่อต้นจักเมตรครับ
ต่อต้นประมาณ3 เมตรครับ
ครับ ประมาณ3 คูณ 3 เมตรนี่บ่พ่อ
ครับ
โอ
นี่ละ
้
3 เมตรทั้งนี้กับ3 เมตร
ครับ3 คูณ 3 เมตร
ครับ
ปลูก4 ปีนี่เริ่มได้ผลผลิตเลย
ครับ
หน่วยมันออกหลายปานนี้เอาไปขายอยู่ไสล่ะครับพ่อเหตุการณ์ตลาดแนวใดครับ
ก็เพิ่นมาเอาอยู่พวกเจริญศรีครับเพิ่นมาเอาครับ
ตลาดเจริญศรีมารับเอา
ครับ
ส่งตลาดใหญ่เลย
ลงตลาดใหญ่เลยครับ
โอ้ ขายยังไงล่ะครับพ่อ
หน่วยละ7 บาทครับ
ขายหน่วยละ7 บาท
แม่น
ปาดแพงมานั่นบ่ครับ
<laughs> เพิ่นมาให้เองเพิ่นครับราคามัน
บ่ครับ
ครับ
มาให้ราคาเองเลย
ครับ
แซงหนึ่งจากหน่วยครับพ่อบัดนี้เอา
แท่งหนึ่งก็ คันหน่วยใหญ่มันก็20 หน่วยก็มี30 หน่วยก็มีก็หน่วยน้อยมันก็หน่วยน้อยลง30 หน่วย
ครับ หน่วยขั้น30 หน่วยนี่7 3 21แซงละ200 กว่าบาทพุ่นที่สันครับพ่อ
ครับ
มื้อนึงนี่ขาย10 แซงมันสิบ่ได้เงินหลายพันอยู่บ่ครับ โอ้โห
ก็ได้
ครับครับ ปลูกบักพร้าว4ปี
ตัดทีนึงก็เป็นรถพุ่นละรถปิกอัพเขาพุ่นละรถ ส่งเร่งใส่สูงพุ่น
บ่ครับ
ครับ
บัดนี้ฤดูกาลมันนี่เฮาปีหนึ่งเฮาตัดอยู่จักเทื่อครับพ่อ
ก็ตัดอยู่ตลอดครับตัดทุกเดือนครับ
ทุกเดือน
แม่น
ป๊าดเอาตกเดือนละเท่าใดครับพ่อบัดนี้เอา
ก็ตกเดือนละ หมื่นนี่ละ
ครับ พ่อได้ซื้อน้ำมันมาทอดไข่
<laughs>
<laughs> โอ้โห จักต้นครับพ่อทั้งหมดที่ปลูกอยู่นี่ครับ
ม้วนเป็นหน่วยอยู่นี่ก็ประมาณ100ต้นครับ
ประมาณ100ต้น
ครับ
ปลูกเข้าปีที่4นี่เป็นแนวนี้เลย
ครับ
บัดนี้ตั้งแต่ปลูกบักพร้าวมานี่พ่อเจอปัญหาหยังบ่ครับ
ก็ หน่วยมันบ่ค่อยจับ อัน ปีที่แรกมันบ่ค่อยจับ ปีนี้ก็ยังบ่จับปานใดนี่
ครับ
ปีที่มามันก็ต้นมันก็ใหญ่มันก็สิจับดีดอกคือ
โอ้
แต่ว่าปีที่แรกบ่จับเลยปีที่สาม
ครับ
บ่จับเลยมันหล่นสิเบิดเลย
ครับ
หน่วยมานี่หน่อยซ้ำจังซี่มันหล่นเบิดเลยนะนี่
ครับ
แต่ว่าปีนี้เริ่มจับแล้ว เริ่มหลายแล้ว
โอ้แต่ก่อนนี่หน่วยมันจะหล่นออกเบิด
หล่นออกเบิดต้นมันบ่ทันใหญ่ว่าจักคือมันจังได๋
เอาบัดนี้พ่อลี่แก้ปัญหาจั่งใดครับเฮ็ดจั่งใดมันคือจับดกแท้ครับบัดนี้เอา
ก็ เอาเกลือมาหว่านครับเบิ่งใน YouTube เพิ่นนั่นล่ะครับ เอาเกลือมาหว่าน เอามาหว่านเลาะเงา แล้วก็โยนขึ้น ยอดน้ำครับ
ครับ
โยนขึ้นยอดน้ำถือใส่สร้างมันนะครับ
เอาเกลือนี่นะครับมาหว่าน
ครับเกลือบักเม็กนะครับ
เกลือบักเม็ก
ครับ
หว่านขึ้นเทิงยอดหว่านขึ้นฮอดดิน
หว่านน้ำดินแล้วก็หว่านขึ้นทั้งยอดน้ำ
ครับ ต้นหนึ่งใส่เกลือจักโลครับพ่อมันคือดกแท้ครับ
ประมาณกิโลนี่นะครับ
ครับต้นละโล
ครับประมาณต้นละโล
ปีหนึ่งบัดนี้สิใส่จักเทื่อครับเอ้า
ใส่ที่เดียวครับ
ปีละเทื่อแค่นั้นเอง
ครับ
โอ
ใส่ย่ำฝน
้
ต้นฝน ใส่เลยครับ
ครับช่วงต้นฝนนี่ใส่เลย
ใส่เลย
มะพร้าวนี่มันเป็นพืชที่ออกหน่วยเบิดปีบ่ครับ
ออกเบิดปีครับ
<laughs> เอาบัดนี้รบกวนพ่อพาเดินชมรอบๆนั่นนะครับพ่อครับ
ครับ
พ่อไปได้แนวคิดมาแต่ไสครับคือมาเฮ็ดคันนาใหญ่ๆแล้วก็มาปลูกบักพร้าวแนวนี้ครับนี่
ก็ได้แนวคิดของเจ้าของนี่แหละครับมัน ตั้งใจอยากเฮ็ดนี่แหละครับ
ครับ อยากปลูกบักพร้าว
อยากปลูกมะพร้าว
<laughs> โอ้ย กล้วยก็งามครับพี่น้องป๊าดมันอยู่ในป่าในเหลือบป่านนี้มันก็ยังบ่งำเนาะพ่อเนาะกล้วยก็ได้ ยังหน่วยตรงหน่วยงามอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ เอาบัดนี้ปีแรกแต่ก่อนนี่คันนามันใหญ่จั่งซี้บ่ครับพ่อ
คันนา
ครับ
ก็จั่งซี้ล่ะครับ
คันนานี่มันสิใหญ่แต่ใดเลย
ครับ
บัดนี้พ่อก็เลยหาบักพร้าวมาปลูกบ่ครับ
ก็มาปลูกก็มาเฮ็ดกันแท้ให้มันใหญ่ขึ้น
โอ้
แต่กี้กันแท้มันก็น้อยๆนะคันแท้
ครับ บัดนี้อยากปลูกบักพร้าวก็เลยมาเฮ็ดคันแท่ใหญ่ขึ้น
ครับ
<laughs> อุ้ย แต่ว่านาก็ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดคือเก่า
เฮ็ดนาปีครับพี่น้องครับ บัดนี้เรามาเปรียบเทียบมาเฮ็ดนาแนวนี้ เฮ็ดนาเป็นหลัก แล้วก็มาเฮ็ดคันแท่นาทองคำปลูกบักพร้าว รายได้อันใดมันดีกว่ากันครับพ่อ
ก็บักพร้าวนี่แหละครับดีกว่า
พร้าวดีกว่า
ครับว่าสิต่อไปนี่ว่าสิบ่เฮ็ดนาเลยว่าสิเอามาดินเขามาแล่นเอารถแล่นมาใส่นำกลางมัน
<laughs>
เฮ็ดเป็นคูแล้วก็สิปลูกไว้อีกนะ
บ่ครับ
ครับ
สิโละนาเขาเลยบัดนี้
สิโละเลย
โอ้ ครับครับครับ
เดี๋ยวไว้จักไร่
ครับ
ถ้าเฮ็ดกินน่ะนะ
บัดนี้สิเหลือไว้แค่เฮ็ดกิน
ครับ
อุ้ย บักพร้าวน้ำหอมครับพี่น้องครับ ตลาดมันบ่เต็มจักเทื่อบ่ครับพ่อบักพร้าวนี่ครับ
ก็สิบ่เต็มตัวเพิ่นยังมาเอาอยู่เลย
ครับ บัดนี้ห่าพ่อสิปลูกหลายพ่อบ่ย้านมันบ่มีหม้องขายบ่ครับ
ก็บ่ฮู้คือกันตัว
<laughs> เห็นมันได้ก็เลยปลูกไปก่อน
<laughs> ก็สิปลูกบักพร้าวหลายๆอย่าง
ครับพ่อ
ว่าสิปลูกบักพร้าวกะทิบักพร้าววุ้นน่ะนะ
โอ้ บักพร้าวกะทิ
แม่น
ครับ ที่มันน้ำมันเป็นวุ้นเป็นวุ้น
แม่น
บัดนี้ผมสอบถามปัญหาหนะครับพ่อ ตั้งแต่ที่พ่อปลูกมานี่ในปีแรกเลยมันด้วงเจาะบ่ครับ
จ๋อครับ ตอนน้อยๆจ๋อแล้วก็เอาขี้เถ้านี่ล่ะมาใส่ครับขี้เถ้า
เอาขี้ เถ้ามาใส่
ครับขี้เถ้าน้ำเตาเฮาก็บ่พอดอกไปเอาน้ำเตาถ่านไป
ครับ ขี้เถ้าสีขาวๆน่ะบ่ครับ
สีขาวสีดำก็ได้
ได้คือกัน
ว่าแต่ออกจากที่เขาดังไฟดังหยังอะนะ
ครับ เอามาโรยแนวใดครับบัดนี้พ่อมันคือกันได้ครับ เอ้า
ก็โรยนำต้นมันนี่แหละโอ้มันเหงามัน
โรยนำเหง้า
แม่นถ้วยหนึ่งก็เทใส่
ครับ
สู่ต้น
เทใส่ทุกต้นเลย
แม่น
บัดนี้ปีหนึ่งเรามาเทขี้เถ้าใส่จักเทื่อครับพ่อ
เที่ยเดียวตั้งแต่พุ่นน่ะแต่น้อยๆพุ่นน่ะ
ใส่ตั้งแต่น้อยๆพู้นน่ะ
แม่น
บัดนี้ใหญ่มาด้วงบ่มาเจาะบ่พ่อครับ
ก็บ่เห็นเดะล่ะมันก็ธรรมดาอยู่
ด้วงบ่มีเลย
ก็บ่เห็น ก็บ่มีเลยล่ะ
ฮ้วย บ่แม่นพ่อมียาดีบ่ครับ
ย้านเกียบ่จัก
<laughs>
น้อยล่ะ
มันย้านเกลือบ่ครับ
ย้านเกียร์ว่าจัก
นี่ครับ โอ้ เป็นหุ่มเป็นเงาดีเนาะแม่เนาะ แม่สวัสดีครับ
เย็นดีตัว
<laughs> มาชมสวนบักพร้าวงามครับแม่
<laughs>
โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนแห้งครับ
ฮะ
มะพร้าว 4 ปี
ย้อนอาหาร
วันนี้ตั้งแต่ที่พ่อปลูกมานี่ได้ขาย หลายรุ่นไปครับพ่อครับ
โอ้ยพอจะได้ขาย3รุ่น4รุ่นนี่ละ
3-4รุ่น
ครับ
มีราคาตกจักเทื่อบ่ครับ
บ่ทันมีครับ
บ่ทันได้มี
ยังราคาคงอยู่
ครับ
นี่จะเข้ามาเอาเองเข้ามาตัดเอาเอง
มีแต่เขามาตัดเอา ของพ่อแต่น้อยๆนี่บ่ได้โรยทรายโรยอิหยังกันด้วงบ่ครับ
บ่ ใส่บ่ได้เอามาใส่จักเที่ยดอกใส่ ก็ขี้เถ้านี่ล่ะ แต่ขี้เถ้าแนวเดียวนี่ล่ะก็เบิ่ง ก็ถามอันที่เขา พวกเขาขายพันธุ์นั่นน่ะเขาว่าเอาขี้เถ้าใส่เด้อเขา
ครับ เอาขี้เถ้าใส่ตั้งแต่ต้นน้อยๆพู้น
แม่นต้นน้อยๆที่ขึ้น
ใหญ่
มาวางเพียงนี่แหละ เพียงงามขาเฮานี่ล่ะ
ครับ ก็โรยขี้เถ้าใส่เลย
มันตายตัวอยู่หั่น 2-3 ต้น เอามาปลูกเสริมใหม่
ครับ
มันนั่น มันก็ด้วงจอนี่ล่ะ
ครับ
แล้ว อันขุดออก ก็มาปลูกใหม่ย้อนก็พอจะเป็นหน่วย
บ่ครับ
พอจะเป็นหน่วยมันปลูก รุ่นหมู่อยู่ปีหนึ่ง
โอ้ ด้วงเจาะตายก็มีอยู่
ตายนี่
ครับ
แต่กี้บ่ทัน เอาใส่ บานนี้ มันจ่อเข้าไปแล้วเอาใส่มันก็บ่ตาย
ครับ
โอ้ก็บ่มันก็บ่อันยั่งเลยมันก็ตายเลยก็เอามาปลูกใหม่
โอ้
นั่นต้นเที่ยวมันน่ะ
ครับ
มันตาย
เราเอาขี้เถ้ามาโรยป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ครับปลูกลงนี่เอา ปลูกลงนี่จักมันติดนี่ก็คือเอามาใส่เลยนะ
ครับ ว่าแต่บักพร้าวติดนี่แตกยอดขึ้นมาก็หาขี้เถ้าไปโรยเลยป้องกันด้วง
ครับห้อยเลยห้อยน้ำเหงามันเลย
ครับ
ห้อย จังไดก็ได้ ว่าแต่ให้มันอยู่ในหัน
ครับ
ว่าแต่อยู่ในเหงามัน หน้าแห้งมันนี่ก็บ่ได้โละออกยังบ่ทันได้เอาออกว่าสิเอาเข้าออกก็สิเอาลงไป สุมไฟนะ
โอ้ ครับ บัดนี้ผม คือว่าบักพร้าวเขาบ่ให้ลากกะลอกกาบลอกหยังบ่ครับพ่อ
แต่ว่าเขาบ่ให้ลอกแบบว่าคือเป็นจังซี่ มีใบสีเขียวอยู่เขาบ่ให้เอาก็ใบสีเหลือง
ครับ
แต่ว่าตัดได้อยู่มันกรีด ตัดจังซี่
ครับ
แต่ว่าอย่าไปตัด อย่าไปหลอกอย่าไปริมันลงนะ ตัดยาวๆไว้จังซี่นะ
ครับ
ตัดออก มันกรีดก็ตัดออกอยู่
ครับ เวลามันกรีดก็ตัดออกได้อยู่
ครับตัดออกคือจังซี่มันบ่โรคบ่หยังเราก็ตัดออก
ครับ
ตัดยาวๆไว้บ่เป็นหยัง
แต่ว่าอย่าไปตัดจำบ่ครับ
ครับอย่าไปตัดจำ
โอ้ครับครับคันเราไปตัดจำมันเป็นจั่งใดครับพ่อ
มันนั่นสิหน่วยมันสิบ่จับเบิด
ครับ หน่วยสิบ่จับ
ตัวใบแห้งเอาออกเลยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
แม่น
ครับผม
มันนั่นออกแล้วเราก็เอาหนีไป สุมถิ่มเลยก็ได้
ครับ อุ้ยข้องนี่แฮ่งดกคักครับพี่น้องครับ ของพ่อทั้งหมดนี่ปลูกบักพร้าวจักข้องครับพ่อ
สี่ข้อง
สี่ข้องบ่ครับ
แม่น
สี่ข้องนี่ปลูกได้100ต้น
ครับ
ครับคันแท่หน้ากว้าง6เมตร ปลูกบักพร้าวระยะห่าง3 คูณ 3เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้บัดนี้วิธีการปลูกนี่พ่อปลูกแนวใดครับพ่อ
ปลูกก็ปลูกอัน นอนๆลงนะครับปลูก45คือเพิ่นว่านะครับ
ปลูกให้มันเอียง45องศา
ครับเอียงเป็นตะเวนออก
เอียงยอดไปทางทิศตะเวนออก
ครับ
ครับ บัดนี้แต่น้อยๆพ่อเฮ็ดระบบน้ำให้เขาจั่งใดครับนี่
ระบบน้ำผมบ่ได้เฮ็ดครับผมหดเอาครับ
ลากสายยางหดเอา
ครับ
บัดนี้ซุมื้อนี้ยังได้ลากหดบ่อยู่บ่ครับพ่อ
บ่ครับบ่ได้หด
บ่ได้เฮ็ดอิหยังนำมันแล้ว
ครับ
โอ้บ่แม่นท่าเก็บแต่หมากขายบ่น้อครับพ่อซุมื้อนี้
แต่กี้ก็มี มันก็ปลูกอัน ปลูกพริกปลูกหยังนำร่องมันนะมันเป็นที่ว่างเลย
ครับ
มันบ่ทันมีรากมันบ่ทันอันนั้นนะ
ครับ
รากมันบ่ทันหลาย
แต่กี้ยังปลูกบักพริกอยู่
ครับปลูกพริกนำร่องมันนี่เลย
ครับ
นั่นก็ลากสายยางหดบักพริก มันก็กินไปนำกันนะครับใส่ปุ๋ยใส่หยังกินไปนำกัน
โอ้ครับครับ นี่4ปีเด้อครับพี่น้อง
นี่แซงนี่40หน่วยตัดมื้อเช้า
ใช่ครับพ่อ
นี่ตอนเพิ่นอันนั้นเพิ่นมานะตอนนั้น มันมา
ตัดไปมื้อเช้านี่40หน่วย
นี่คือต้นเดียวต้นบ่
<laughs> อุ้ย เดี๋ยวอ่อนซ้อนแห้งเด้อครับพี่น้องครับ
ต้นนั้น
ครับ
นี่40หน่วยครับ
บัดนี้พ่อไปเอาต้นพันธุ์มันมาแต่ไสครับพ่อ
ต้นพันธุ์มันนี่เอา สั่งมานะครับ
สั่งมา
ครับ
สั่งซื้อในเฟซนี่บ่ครับ
ครับสั่งซื้อในเฟซ อันแต่ก่อนต้นละ100ครับ
ต้นละ100
ครับ
มะพร้าวเพชรบ้านแพ้วครับต้นละ100บาทสั่งมาจากจังหวัดใดครับพ่อ
สั่งมา แต่ราชบุรี
ราชบุรี
ครับ
สั่งมาฮอดแล้วก็ปลูกเลย
ครับ
โอ้ครับครับ
แต่ว่าสั่งอยู่สองหม่องอยู่
สั่งสองหม่อง
นี่สั่ง นครปฐม
ครับ
มันม่วนหน่วยใหญ่บ้านแพ้ว
โอ้ มีสายพันธุ์นครปฐมกับบ้านแพ้ว
ครับนี่พันธุ์บ้านแพ้วโอ้นี่พันธุ์นครปฐม
พันธุ์นครปฐมบ่ครับนี่
ครับ
เอาเขาคือหน่วยรีบแต่ครับพ่อ
หน่วยรีบแต่ว่าเนื้อหลาย
ครับ
เนื้อหลายหวานหอม
พันธุ์นครปฐมน่ะบ่ครับ
ครับ
บัดนี้พันธุ์เพชรบ้านแพ้วมันเป็นจั่งใดครับพ่อมันแซ่บกว่ากันบ่ครับ
เพชรบ้านแพ้วมันบ่หอมเท่าตัวนี่เลย น้ำมัน
ครับ หอมบ่สู้ตัวนี้
ดูตัวนี้บ่ได้
โอ้
แต่ว่าตัวนี้หอมกว่า
ครับ
เนื้อหลาย เนื้อหน่วยน้อยๆแต่ว่าเนื้อหลาย
ครับ ป๊าดหันมาทางนี้แฮ่งดกคักครับพี่น้องครับ หน่วยน้อยๆอยู่แต่ว่าเนื้อหลาย
แม่น
อุ้ย บัดนี้ปีหนึงนี่พ่อครับ พ่อได้ให้ปุ๋ยให้หยังเขาจักเทื่อบ่ครับนี่
ก็ให้ปีละเที่ยนั่นล่ะ
ครับ ให้ปุ๋ยปีละเทื่อ
ช่วงฝน แม่น
ปุ๋ยหยังครับพ่อ
ปุ๋ยกับปุ๋ยอันนี้เฮานี่ล่ะปุ๋ย ชีวภาพเนี่ย
ครับ
ปุ๋ยชีวภาพ ที่เขามาหาขายนะครับ
ปุ๋ยชีวภาพ
ครับ
เขามาหาขายก็ซื้อเลย
ครับ <laughs> ก็ใส่กับปุ๋ยเคมีนำนี่
<laughs> ครับผม ปุ๋ยเคมีนี่ใส่สูตรใดครับพ่อ
ใส่สูตร16 20 0ครับ
16 20 0
ครับ
โอ้ครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้อ้าวบ่ได้รดน้ำจั่งใดมันก็ติดหน่วยดกแต่ครับพ่อ
มันก็สิมีน้ำทั้ง เฮ็ดข้าวนะครับมันสิดูดกินทั้งหมดนะ
โอ้หากมันลงไปดูดกินอยู่ในนาเขาเฮาหั่นล่ะ
ครับ
ป๊าดพี่น้อง
หากมันหลายแท้เดะ
ครับ
ลงไปกิน
หากมันหลาย
ลงไปกินอยู่เลาะพุ่นเอา
อุ้ย ต้นนี้ยังดกครับพ่อ แซงนี่บ่แม่น40หน่วยแม่นบ่ครับนี่ <laughs>
ก็สิประมาณ30-40นี่ละ
ครับ บัดนี้พ่อเพิ่นเลี้ยงปลาในนาเขาพร้อมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปชมครับนี่ เกษตรผสมผสานครับเลี้ยงฮอดปลาไว้กินปลูกฮอดเขาไว้ให้ปลาครับพี่น้อง ฮึบนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพันธุ์หยังครับพ่อนี่
มีพันธุ์นครปฐม
พันธุ์นครปฐม อุ้ย น้ำเต็มอยู่เลยนะพ่อเนาะ
กินเนี่ย
<laughs> ให้ผมซิมบ่ครับพ่อ
แม่น
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ เอาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิซิมบักพร้าวให้เบิ่งครับ พาด น้ำมันคือหวานเนี่ยพ่อครับ
น้ำหวานอยู่
โอ้ ลังต้นบักพร้าวอยู่หลังห้องน้ำผมปลูกไว้บางหมากมันจืดเด้ครับ เอาพอมีเทคนิคจั่งใดมันคือน้ำหวานแนวนี้ครับเอา
พัน เอาเกลือใส่ น้ำสิหวาน
ครับ
นี่เกลือห่อใส่ก็ยังมียั่งอยู่เห็นบ่
เอา เกลือเฮาเอาใส่ทั้งดินแล้วก็ห่อใส่ยอดนำบ่ครับ
แม่น
หว่านใส่ดินพร้อมแล้วก็เอาใส่ทั้งยอดนำครับพี่น้องครับ
คันบ่ค้าน
<laughs>
คันค้านก็หว่านเลย
ประมาณต้นละโลโอ้ น้ำหวานแห้งครับพี่น้องครับเอาพ่อครับเพื่อบัดนี้อยากมาสนใจสั่งจองต้นพันธุ์นำพ่อนี่มีบ่ครับ
ก็คันมาสั่ง มันก็บ่ได้ง่ายเดะ ก็ต้องให้มันแก่แล้วเราก็นั่นอยู่มันพอแต่เป็นปีนี่นะ
ครับ เอาวันนี้อยากให้พ่อฝากเบอร์โทรไว้นะครับเอา
083 8854901
0838854901
ครับ
พ่อลีนะครับเนาะ
พอดีครับ
โอ้ครับครับครับ อุ้ยได้ซิมน้ำบักพร้าวแล้วแซ่บแซ่บครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องเข้าไปชมป่าปิดท้ายครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องย่างขึ้นมาหอดแถวที่4พอดีครับ แถวที่4นี่เป็นไฮ่นาครับแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดข้าว พ่อเลี้ยงปลาใส่ไฮ่นาบ่ครับนี่
ครับเลี้ยงใส่นา
โอ้หน้าเขาพ่อนี่ปลูกเทิงบักพร้าวเลี้ยงฮอดปลาได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปลาพันธุ์หยังครับพ่อครับ
ปลานิลซีพีเพิ่นว่านะ
ปลานิลซีพี่ปลานิลมันน่ะบ่ครับ
ครับ
ห่วย เลี้ยงใส่หน้าเขาน้ำเลิกจากเส้นครับพ่อนี่
น้ำก็ ประมาณ50เซนนี่แหละ
น้ำลึกประมาณ50เซน เอาบัดนี้พ่อคือได้มาเลี้ยงใส่หน้าเขาแนวนี้ครับ
มันบ่มีหม้องสิเลี้ยงนี่แหล้ว
ครับ
ลองเบิ่ง <laughs> ลองเบิ่ง
<laughs> ก็เลยมาลองเบิ่ง เลี้ยงใส่หน้าเขาแนวนี้
เลี้ยงพอได้กิน
มันใหญ่บ่ครับพ่อ
ก็ใหญ่อยู่เดะล่ะครับ
อู้ยพุ่นนะครับพี่น้องบ่อนนะครับได้เกลือเหงือจักเทื่อบ่ครับพ่อเหนียว
ก็เกลืออยู่ครับแต่ว่าหั้นเกลือสิ่งห้าหุ่นปลามันตัวใหญ่
เกลือเหงือสีห่างๆ
ครับก็เอาส่วน มากสิเอาพวกผักพวกนี้กินนะ
ครับ
ผักบุ้งผักตำนิลผักผงชูรสเขาเอิ้นว่าผงชูรส ผักผงชูรสนะ
ผักผงชูรสผักไชยา
ครับ
ก็เอามาโยนลงให้ปลากินน้ำ
ครับ
พ่อจะได้จับขายยามใดล่ะครับมาเลี้ยงแนวนี้ครับ
ก็ ว่าพู้นแหล้วเมษา
ครับ
สงกรานต์ว่าสิจับ
สงกรานต์เมษา
ครับ
จับปลาใส่สงกรานต์พอดี
แม่น
ให้หน้าหนึ่งปล่อยลงจากตัวครับพ่อ
3,000 ตัว
3,000 ตัว
ครับ
บัดนี้ต่อสร้างเขานี่พ่อว่าได้เกี่ยวออกบ่ครับ
บ่ เอาให้มันกินเลย
ปล่อยปลาลงให้มันกินต่อสร้างเขาเขาเลย
แม่นมันเปื่อยมันก็กินนำ
ครับ เปื่อยลงไปก็เป็นอาหารปลาอุ้ย
คนเดียวตัวใหญ่
ปลาตัวบักใหญ่ได้เนี่ยพ่อ
ประมาณโลสิโลอยู่ดอก
แม่นบ่ครับ อุ้ยพูดนะครับพี่น้องจนน้ำดำมันสิมุดกินอิหยังพูดนะพ่อเนาะ
มันเป็นที่มันหมดกินพวกขี้ดินขี้หยังนี่ล่ะ
ครับ คือจังมันมุดดูดอิหยังนี่แหละครับพี่น้องครับ เลี้ยงปลาในนาข้าว้
ขี ฝุ่นงัวก็เอาลงขี้ ลงให้มันกิน
ขี้งัวก็ใส่
แม่นขี้
น้ำบ่เสียบ่ครับ
งัวแห้งบ่เสียคันขี้งัวแห้ง
ครับ หน้างานนี่ใส่หลายสอบปานใดแล้วครับพ่อนี่
ใส่ 2-3 สอบนี่แหละครับ
2-3 สอบ
เทไปเป็นจุดเป็นจุดนะครับ
เทกองๆไว้
ครับ
ให้มันเกิดแพงต้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นอาหารปลาไปอีกครับพี่น้องครับ แต่ว่าหัวอาหารแท้ๆนี่ บามือมาให้
ครับ
โอ้ครับ
3-4 มื้อยังให้ก็ได้
ทำซี่มือจังให้ก็ได้
พวกผักเน้นพวกผัก
เน้นผักเนาะพ่อเนาะ เลี้ยงแนวนี้มันก็สิมีต่อสั่งเขามีแรงอาหารของมันแล้วนะพ่อ
ครับ
น้ำลึก50 เซนครับเลี้ยงปลานิ่นใหญ่เสยว่าซั่นครับพ่อเพิ่นว่า <laughs> แต่บ่คันได้เห็นโตเนาะพ่อเนาะ มื้อนี้หัวอาหารเบิดครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันขึ้นนี่หมดเลย
ว่านะครับพี่น้อง อุ้ยเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับพี่น้องหุ่นหางปลา ปาด โอ้มันสิมุดหากินขี้ตมอีหลีเด้อนั่นเนาะพ่อเนาะ
มันเฮ็ดเป็นเครื่องเป็นเครื่องเป็นหม่องเป็นหม่อง
ครับ บัดนี้นกบ่มากินบ่ครับ
นกกับ มาอยู่ว่าจังแล้วมันบ่เห็นจังเทื่อ
<laughs> บ่ได้เห็นจักเทื่อ
เห็นอยู่จังเทื่อก็เห็นอยู่
ครับผม โอ้นี่ครับพี่น้องครับถือว่าเป็นการเอาหน้าเขานี่มาเปลี่ยนแปลงเฮ็ดเกษตรได้หลายรูปแบบอีหลีครับแปลงนี้ พาพี่น้องเข้ามาชมเป็นไอเดีย ผมก็เคยได้ยินแต่ว่าคันนาทองคำบัดมาเห็นของพ่อนี่จังเห็นภาพไหมครับว่ามันทองคำแนวใด <laughs> เอาพอลี่ครับบัดสุดท้ายนี่ อยากให้พ่อเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเฮ็ดเกษตรเนี่ยครับพ่อครับ
ครับ คันไผสนใจก็มาเฮ็ด นำกันครับ มาเบิ่งมาครับ ไผสนใจครับ
เฮ็ดแบบนี้มันดีจั่งใดครับ
ก็ดีเป็น ธรรมชาติบ้านเฮาครับเป็น มีรายได้เดือนหนึ่งก็วางหมื่น หมื่นต้นๆนี่แหละครับ ครับพอได้อยู่ได้กินนะครับ
ครับ รายได้นี่บ่หลุดหมื่น
ครับ
<laughs> โอ้ย
แต่ว่าลงทุนที่แรกมันก็ลงทุนหลายแน่ทน
หลายปานใดครับพ่อเอ้า
ก็ต้นพันธุ์นี่ก็ เป็นหมื่นนะครับ
ครับ
ต้นละ100นี่ก็เป็นหมื่นแหละครับ100ต้น
ต้นละ100 100ต้นก็10,000 บาท
หมื่นบาทครับ
ปลูกมา4 ปี
ครับ
ได้เงินหมื่นขึ้นไปบัดนี้พ่อ
ก็ได้แล้วล่ะครับ <laughs> ขายทีเดียวก็ได้แล้วล่ะครับ
<laughs> ขายเทื่อเดียวก็ได้แล้วครับแต่ว่ามันแห่งโดนนะพ่อเนาะ
แต่ว่าก็ มันก็มีรถไถเจ้าของก็เฮ็ดเอาเองนะครับ
ครับ
ก็บ่ได้จ้างเพิ่น จ้างก็สิเบิดหลายตังค์อยู่ เบิดอยู่ 2-3 หมื่นอยู่คันจ้างก็ดี
ครับคันจ้างปั้นคันแท้ก็สิเบิดไปหลายกว่านี้อีก
ก็เบิดอยู่ 2-3 หมื่นอยู่
ครับ
มันจ้าง
โอ้ครับครับ
ก็ฝุ่นปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเฮาก็เฮ็ด บ่ได้ใส่แต่บักพร้าวอย่างเดียวนะมีบักพริกบัก เขือเทศเขือหยังนำอะนะ ปลูกพอได้ใส่ พอได้เงินนำ แต่น้อยๆบ่ทันได้ขาย
ครับ ตั้งแต่ปีแรกเราก็อาศัย พืชล้มลุกนั่นล่ะ
ครับก็อาศัยม่วนนั่นพอได้ ซื้อปุ๋ยซื้อหยัง
ครับ
พอได้ใส่ไปนำ
ครับผมโอเคแล้วครับพ่อครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับที่มาแบ่งปันไอเดียดีๆประสบการณ์ดีๆครับ
ครับ
ขอบคุณพ่อที่มาแบ่งปันความสุขครับพ่อครับขอบคุณครับผม
ครับผม
<laughs> โอ้ยอุดมสมบูรณ์แฮงเด้อครับพี่น้องครับ คันนาทองคำครับผมโอเคแล้วครับพี่น้องครับ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ